ต่อยเลยเหรอ
ชกใส่เลย
ต่อยก่อน
หนูจะต่อยคนเลยเหรอ
สู้คนนะคะวันนี้ เออ มาเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนอะเวลาเราจำกัด ณิชาวันนี้มาร่วมงาน Thunderbolt
ใช่ค่ะ
เป็นไงคะ
มาเปิดตัวหนัง Thunderbolt ค่ะ ก็เป็นหนังมาเวลที่อยากให้ทุกคนมาดูนะคะ คือไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่แบบที่ผ่านมารอบนี้คือเป็นวายร้ายมารวมตัวกันเพื่อแบบกอบกู้โลก รับรองว่าแบบสนุกแล้วก็สมจริง แล้วก็มีนักแสดงที่แบบคุณภาพหลาย ๆ คนมาร่วมเล่นด้วย
นานๆที่จะเห็นณิชาแบบว่าลุคเท่แบบนี้
ใช่ค่ะไม่เคยแต่งแบบนี้เหมือนกัน
วันนี้โค้ชเป็นใครนะณิชา
ค่ะ
วันนี้โค้ชเป็นตัวไหน
เยเลน่าแน่นอนค่ะ
นี่ ยังไง character เขายังไงลูก
ค่ะก็จริงๆ เยเลน่าเป็น Black Widow ค่ะ ที่เป็นตัวแบบเหมือนนาตาชาโรมานอฟ
สู้คนสู้คน
ก็ เป็นแบบผู้หญิงแกร่งแล้วก็มีความแบบทะมัดทะแมงแล้วก็เก่งหลายด้าน
นี่
ซึ่งแบบ character ก็คือเราเลยถูกไหม
ไม่แน่ใจว่าแข็งแรงเท่าเขาไหม เพราะว่าเขาเตะต่อยด้วย
คล่องมากเขาสู้มาก
เขาแบบเป็นนักยิมนาสติกอะไรอย่างงี้ด้วยใช้อาวุธก็เก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะฝากหน่อยลูกวันที่1พฤษภาคมเข้าโรงแล้ว
ค่ะก็วันที่ 1 พฤษภานะคะ Thunderbolt จะเข้าโรงแล้วนะคะ มาดูกันเยอะๆนะคะ ใครแบบไม่รู้ว่าวันหยุดจะไปไหนก็มาดูหนังกันได้ค่ะ
อ่ะณิชาค่ะล่าสุดถามเรื่องลุคหน่อย
ไปเที่ยวทะเลมา
ลุคแบบ เออ
ผมแดงใช่ไหม
เออยังไง
มันแซ่บเหลือเกิน
ใส่วิกค่ะ คือไปถ่ายเล่นกันกับแบบพี่ช่างภาพช่างหน้าช่างผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ create look ใหม่ๆ สนุกสนุกกัน
อันนี้เป็นแบบเล่นแบบจริงจังมากเลยนะ
เป็นจริงจังค่ะ ก็พี่เขาก็คิดธีมคิดอะไรอย่างงี้กันมา แล้วเราก็แบบโอเคงั้นแบบพี่อยากทำอะไรหนูเดี๋ยวหนูก็ไปนั่งเฉยๆให้พี่ๆเขาทำไปเรื่อย
อันนี้เป็นผมสั้นครั้งแรกของเราเลยป่ะ
ๆไม่น่าค่ะ แต่ว่าผม ไม่แน่ใจว่าผม
สีใช่แน่
เนี้ยครั้งแรกหรือเปล่า
เราชอบไหมลุคนี้แซ่บๆ
อาจจะ
fierce
ชอบแต่ว่าเป็นวิกดีแล้วค่ะ ไม่งั้น
อ๋อ
ผมอาจจะพัง
แต่ณิชาดูกระแสไหมเขา
หลายคนแบบว้าวอุทานเขาอุทานกันแบบว่าเออ มันต้องอย่างนี้อย่างนี้
ก็ อาจจะเป็นอะไรที่ใหม่กับคนด้วย แล้วก็เห็นพี่ปิงปองไปทำตามน่ารัก
เหมือนไหมเหมือนไหม
ก๊อปร้อยก๊อปร้อย
เออ
นึกว่าตอนแรกคนนึกว่าเราตัดจริงไงคะว่าเราตัดจริง
ไม่น่าไหว
ไม่น่าไหว
ใช่
ณิชาอยากเปลี่ยนลุคเล่นอีกไหมมันดูแบบดูเรา enjoy สนุกกับการเปลี่ยนลุคเปลี่ยนอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ จริงๆ ยังเหลืออีกลุคนึงนะคะ รอดูด้วย
ว้าว อันนี้เป็นน้ำจิ้ม
แสดงว่าจะมีเร็วๆนี้
ก็จริงๆ หาอะไรเล่นสนุกกับพวกพี่ๆ อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราก็เป็นคนชอบแบบแฟชั่นชอบลองอะไรใหม่ ๆ ด้วยอะไรเงี้ย
จริงๆพี่เบิ้มอยากแต่งแหละมันไม่แต่ง
อันนี้
ยังไงคะลอง standby อะไรคะเนี่ยอ่ะคุณเบิ้มขา
อันนี้ลุคที่จะเห็นเนี่ย เป็นโปรเจกต์หรือว่าเราแค่ตัดเล่นๆ
ทำเล่นค่ะ
อ๋อทำเล่นๆ
ใช่ทำเล่นแต่ว่าจริงจังมากค่ะ
อีกลุคนึงที่ไปพังงามาใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะอันนั้นไปเที่ยว
เซ็กซี่
เซ็กซี่เบา
หรอไม่นะก็ไปเล่นเซิร์ฟปกติ
แต่ปกติก็คือไม่ค่อยได้เห็น
ไม่ค่อยได้เห็นณิชาในลุคนี้เท่าไหร่
ลุคนี้
เล่นจริงพี่แจ๊ค
ไม่ใช่คอนเทนต์
หลายคนนึกว่าแบบ
เล่น จริงแต่ว่าจับขึ้นได้หรือเปล่าว่ากันอีกทีหนึ่ง
เล่นมานานยังลูกหนูเล่นเซิร์ฟ
ก็เล่นมานานมากแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นเลย
ช่วงนี้เราเสิร์ฟหลายลุคเลยนะ
จริงดูวาไรตี้มาก
ก็มีแบบพี่ๆเขาชวนเล่นด้วย แล้วก็ได้ไปเที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันหยุดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เซ็กซี่ด้วยบิกินี่เบา
ไม่นะไม่เซ็กซี่
หรือว่าจะถือว่าเป็นการแบบให้ลูกค้าเป็นตัวเลือกว่าเออณิชาได้หลายแบบนะหลายลุคหลายสไตล์
ใช่ก็ถ้าลูกค้าเห็นก็ฝากด้วยนะคะ
นี่แหละ
เขาชอบลุคเซ็กซี่เราจะเปลี่ยนเป็นแบบอย่างนี้บ้างไหมเปลี่ยน
โอ้ก็ต้องดูว่ามันไปเบอร์ไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูภาพรวมทั้งหมดด้วย ก็พี่เบิ้มก็ช่วยสแกนด้วย
อ๋อ
แสดงว่าชุดนี้ก็คืออยู่ในแบบที่เราแบบประมาณนี้ใช่ไหมโอเค ไม่โป๊กว่านี้แล้ว
คิดว่าหนูก็ประมาณนี้มาตลอดแบบเวลาไปเที่ยวทะเล เวลาไปเล่นเซิร์ฟก็ใส่อะไรแบบนี้มาตลอดเลยอะค่ะก็ไม่ได้เปลี่ยน
limit ของณิชาความเซ็กซี่มันจะได้
ประมาณไหนยังไง
ก็ประมาณนี้แหละมั้งคะ
มากกว่านี้ไม่ได้เหรอ
ก่อนหน้านี้ก็มีโชว์เบาๆนะ
two-piece ได้ไหม
เป็นบิกินี่
แบบว่า
two-piece ก็ได้ค่ะ แต่ว่าเวลาเล่นเซิร์ฟ one-piece มันจะทะมัดทะแมงกว่าสำหรับหนูอะไรอะค่ะ ก็เลยก็
ดูสปอร์ตกว่าเนอะ
ได้หมด
เออ
ค่ะ
จะมีแบบถ่ายเซ็กซี่กับแก๊งเพื่อนไหมคะแอนหรือแก๊ง
อุ้ยไม่น่านะคะ คือเวลาไปเที่ยวกันทุกคนก็จะชิลๆแบบไม่ได้ตั้งใจเพื่อจะแบบไปถ่ายอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
ทริปนี้เราไปกี่วันคะ
ไปมา3 วัน
3 วัน
3 วันเพิ่งกลับมาเมื่อคืนเลย
กลับมาเพราะความ
แล้วหรือว่าปรับที่ปุบปรับ
ก็จริงๆ plan กับพี่ๆ คือพี่ๆ เขาจะลงไปเล่นกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็เลยอุ๊ยไปด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าคลื่นดีมากพังงานะคะ ไปเที่ยวที่ Memory Beach กันได้เยอะๆ
เขาหลักปะ
ณิชา
เขาหลักค่ะ
กลับมาเพราะความ strong เลยหรือเปล่าลูก
ค่ะก็เป็นตัวเองปกติค่ะใช่ใช่
อ่ะตอนนี้อนิชาเพราะล่าสุดเราพูดตรงว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็เป็นห่วงเรา
สบายดีค่ะ ไม่มีอะไรเลย
ตอนนี้
คนส่งกำลังใจให้เราเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เห็นบ้างไม่เห็นบ้าง เพราะว่าเหมือนช่วงที่ผ่านมาก็แบบขอโทษค่ะเหมือนแบบ <laughs> ทำงานแล้วก็แบบไม่ค่อยได้มานั่งเช็คอะไรมากเท่าไหร่ แต่ว่าก็ขอบคุณค่ะ
เรารับรู้ถึงพลังงานดีๆที่ทุกคนส่งถึง
กำลังใจที่ส่งให้เรา
หนูเป็นคนที่ได้รับพลังงานดีๆ จากคนทุกๆ คนอยู่แล้ว
บางคนก็เลยบอกว่าคุณณิชา strong มากเลย เก่งมากเลยอะไรเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างลูก
ก็ค่ะรับก็ได้ค่ะ
จริงๆทำให้ณิชาแบบรู้สึกว่าแบบเออเราเข้มแข็งนะอะไรเงี้ยคืออะไรอะคะลูก
โหคำถามลึกมาก
ครอบครัว
แต่ก็ตัวเองด้วยก็รู้สึกว่าเราก็เป็นตัวเราเราก็ใช้ชีวิตในแบบของเราเราก็ happy ดี
เพื่อนรอบตัวด้วยไหมณิชาเพราะเพื่อนดูแบบ support เราแบบเต็มที่ไปไหนชวนไปไหนอะไรอย่างนี้ตลอด
จริงๆ ทุกคนแบบหนูมีคนรอบตัวที่ดีมากๆ มาตลอดอยู่แล้วค่ะ แบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรหนูจะทำอะไรทุกคน support หนูเต็มที่มากๆอยู่แล้ว ก็เลยแบบดีใจอยู่แล้วที่มีทุกคนรอบตัวที่ดีแบบนี้
แต่ว่าตอนนี้ไอ้ที่ทุกคนเป็นห่วงก็คือหนูบอกว่าหนูโอเค
ไม่ต้องห่วงค่ะหนูใช้ชีวิตปกติค่ะ
สวยนะลูกเนาะ
หนูสวยหนูสวย
สวยขึ้นมาเลย
เอาฝั่งนี้ไม่เห็นฝั่งนี้ไม่เห็นไม่เห็น
แบบนี้
งานนี้ไม่มีปฏิเสธนะ
ยุอะไรทำหมด
เห็นบอกว่าล่าสุดไปทานไปกินหม่าล่ากัน
เป็นแบบ
มุกบอกหม่าล่า
หม่าล่า
เราหม่าล่าเข้าได้
ก็ได้ค่ะแบบว่าชอบหม่าล่าคือจริงๆชอบกินแหละค่ะแบบ <laughs> ไม่ต้องหม่าล่าก็ทุกอย่างก็กินได้หมด
ช่วงนี้ก็เห็นแบบปาร์ตี้กับเพื่อนๆบ่อย
บ่อยเลย
เพื่อนก็พา
ไม่เห็นบ่อยเลยอันนี้แค่ข่าวนะคะ คนเข้าใจผิดมากคือแค่วันนั้นวันเดียวเลยที่แบบว่า คือไม่เคยจัดงานวันเกิดมาก่อนแล้วก็เป็นเรารู้สึกว่าเลข2ปีสุดท้ายแล้ว คือคนอื่นเขาจะจัดปาร์ตี้แบบ
เหลืออีก
ต้อนรับเลข3ใช่ปะแต่ว่าหนูอยากอำลาเลข2ค่ะ ก็เลยแบบว่าอยากจัดกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็สนุกมาก
ตอนนี้เรียกว่า
ปาร์ตี้
เรียกว่าแบบตอนนี้คือสวยด้วยสนุกด้วย enjoy ด้วย
ก็เป็นอย่างนั้นมาตลอดค่ะ
กับตอนนี้ณิชาเอาถามจริงๆกับเรื่องราวที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะณิชา
หนูไม่พูดได้ไหมคะ ขอบคุณนะคะ
แต่
พูดแต่ถึงสิหน้า
ค่ะ
ค่ะ
วัน
วัน
มี plan กับเพื่อนอีกไหมปาต้องปาร์ตี้
ไปไม่ถูก
ใช่ใช่
ไปจอยกันอีกมีไหมคะ
เอิ่มก็
เช็คคิวก่อน
หรือว่า
เรื่อย
หรือว่ายังไง
ไม่รู้จะเป็นเสร็จ
คือถ้าจัดใหญ่ขนาดนั้นอะคงปีละครั้งพอค่ะ
เออ
มันเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยเตรียมงานเนาะ
เออชิลๆไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยไปตลอดอยู่แล้ว
เออ
ไม่ใช่ค่ะแล้วกับเรื่องที่ผ่านมาก็คือขอข้ามเลยไหมคะข้ามไป
ใช่ค่ะ
ข้ามไปเลย
เรา move on ไปเลยเนาะสวยๆของเรางี้
ตอนนี้อยู่กับปัจจุบันนะคะ หนัง Thunderbolt จะเข้าวันที่1เราก็ต้องมาดูหนังกันค่ะ
เออสู้
ความสุขของตอนนี้
คืออะไร
เรารู้สึกว่าแบบมันคืออะไรคะ
จริงๆก็เป็นเหมือนเดิมนะคะ ความสุขก็คือไม่รู้หนูก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตทุกอย่าง มันก็เหมือนเดิมแบบใช้ชีวิตได้ทำงานได้กินของอร่อยได้เที่ยวกับเพื่อน
อันนี้ก็มี happy แล้ว
ใช่ก็ happy แล้วค่ะ
ตอนนี้ happy กับความโสด
happy ดีค่ะ
เออโอเค
ใช้คำว่าโสดใช้คำว่าโสดได้แล้วหรือยังณิชา
ค่ะอยู่คนเดียวค่ะ
โอ้
เออชัดเจนไม่ต้องถามซ้ำแล้วค่ะมาเลยโอเค
บอกแฟนหน่อย
ที่แบบว่าเป็นห่วงหนูมาตลอด
เออบอกแฟนหน่อย
ก็ ก็ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงแล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกันค่ะ ไปดู Thunderbolt กันนะคะ
เราขาย
โอเค
ณิชาทุกคนเป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณนะคะ
อ่ะถ่ายรูปพี่ใส่หนึ่งลูก